บ่ไปห้องเพลงบ่ <laughs> อย่างครับมันเฝอ มีเกี๊ยวครับอ๋อ ใจเด้อ โอ้ยห้องริมนี้ด้วยฮะเขาให้ห้องนี้เนี่ย โอ้ย เลี้ยวซ้าย ใกล้แล้วแหละอีกประมาณ800เมตร750 เมตร <laughs> ใช่ไหมล่ะ
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้าย
นั่น เตรียมเป้เตรียมเป้ เรา เดินทาง นี่นะครับทุกคน เอกสารต่างๆ
เออ
เราได้เป้ได้อะไรพร้อมเราจะ ลุยสะหวันนะเขตกันแล้ว ไป นี่นะครับเราอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ของมุกดาหารนะครับเรา ทำ border pass เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ซื้อตั๋วรถทัวร์นะครับข้ามไปฝั่งสะหวันนะเขตกันตอนนี้นะครับ เดินทางกันครับ พี่ที่ไปสาย ไปสะหวันนะเขตนี่เหรอ
ก็
อ๋อ
ไปอัน
คน
พระธาตุโพน
พระธาตุอิงหังพี่ต้องเหมารถบขส.มีอยู่ครับเหมารถสามล้อใช่ไหม
อือฮึ
ที่ผมเบิ่งรีวิวนะผมก็บ่เคยไปหรอก
อาๆๆๆ
ไปอีกมันอยู่ไกลเมืองอยู่ครับออกไปข้างนอก พี่ไปมือเดียวป่ะครับวัน
ไปมื้อเดียวไปมื้อเดียวไปมื้อเดียวมื้ออื่นก็เข้ามาแล้วจั่งซี้นะ
เดทที่ไปกลับอ๋อ พี่เหมาก็ได้พี่ เหมา นั่นแหละครับถามเขาเจ้าไปอิงหังแต่ไก่ออกไป8-9 โลประมาณเนี่ยที่เท่าที่ผมเบิ่งได้คลิปเขาเจ้ามา
ไม่ได้ไปอีหางไปบ้านโพนถึงบ้านโพนก่อนถึงอีหางก่อน
บ้าน เหรอ
ถึงอีหางก่อนหรือถึงบ้านโพนก่อน
ผมก็ไม่รู้ว่า มันสิเป็นไง <laughs> ป่ะ อันนี้ ตั๋ว ราคาเท่าไหร่นะ50 บาทเหรอ50 บาทนะครับตั๋วรถทัวร์ มุกดาหารสะหวันนะเขต ทุกคนครับพอเราทำ border pass เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมาซื้อตั๋ว รถทัวร์ข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะครับแล้วค่อยไปทำเรื่อง ข้ามแดนกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนเราก็ทำเรื่องข้ามแดนมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมานั่งรอรถทัวร์นะครับเพื่อจะข้ามไปฝั่งสะหวันนะเขตกันนะครับผม ทุกคนครับก็จะพูดถึงวิธีการ ทำเอกสารยื่นเอกสารต่างๆนะครับเข้ามาด่านตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มี พาสปอร์ตนะ ก็สามารถทำ boarding pass หรือหนังสือข้ามแดนหนังสือ ข้ามแดนชั่วคราว นะครับได้3วัน2คืนนะครับผมก็ทำที่ด่านตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องไปทำที่ไหนทำที่ด่านตรงนี้เลยครับจะมีออฟฟิศแล้วก็สำนักงานให้เราทำได้นะครับค่าธรรมเนียม30 บาทนะครับผมแป๊บเดียวไม่ถึง20นาทีก็เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็เดินมาซื้อตั๋ว รถทัวร์นะครับ50 บาท ของบขส.นะครับที่จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เข้ามาตรงด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ อันนี้เกือบไม่ได้ไปครับ <laughs> พาสปอร์ตหมดอายุครับ <laughs> 6 เดือนเป๊ะไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรทุกอย่างมีทางแก้ไข
ว่าอยู่ว่าเคยได้ยินแว่วๆอยู่ว่า6 เดือนมันใช้ไม่ได้แล้ว
<laughs> ต้องอย่างน้อย6 เดือนขึ้นไป
ต้นบอกใช้ได้
เอาก็6 เดือนพอดีไงเขาไม่ให้โปรยเหรอ เราก็นึกว่า6 เดือนก็ได้
จบแคล
โอเคครับ พร้อมเดินทาง <laughs> เหนื่อย
สรุปผู้ถารอบมือกันเลยสิได้บินเดียวว่าเฮ็ดจังได๋
ดีว่าตรงนั้นคนก็ไม่มี
เหรอ มันคนไม่เยอะ โอ้ถ้าเป็นเวียงจันทน์น่าจะแบบแออัดกันอยู่
แต่ว่าพี่นุหาแฟนได้เพราะว่าไปนอกเมืองได้มีพาสปอร์ต
บ๊ายบาย ไปเลยนะถึงเวียงจันทน์ก็ได้ <laughs> ส่งเลย <laughs> รถมาแล้วครับทุกคน สะหวันนะเขตมุกดาหารมุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับคันนี้นะครับที่เราจะไปกัน เขาไม่ได้นั่งหรอก ไปแล้ว ตื่นเต้นไหมครับ ไม่ได้ตื่นเต้นแฮง
ตื่นเต้นยังแขก
แฮงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่เราฟังพนม <laughs> จะรอดไหมคืนนี้นะครับ ไปเลยครับ เรายืนก็ได้หรอกเราวัยรุ่น ให้เด็กเขานั่งกัน ครับเดียว ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปเมียนพูดเมียนพูด กระเป๋ากระเป๋า
ไปเลยครับ โอ้ยมีที่ว่างเยอะแยะเลย <laughs> ข้างหลังเลยครับ ไปเลยไปเลย เรานึกว่าจะเต็ม <laughs> วัยรุ่น <laughs> มา
ไม่มีคนเลย
วัยรุ่น
ไปรถหลังรถ
วัยรุ่นหลังรถ
แต่ว่ามันเป็นคนที่ด่า
ไม่มีละมีแค่นี้แสดงว่าคนนี้ไม่มีเยอะ
เพิ่งได้ยินครั้งแรกก็ตื่นเต้นเลยเอามาเมียนอีเมียนอีเมียนอีเป็นยังน้องเมียนเมียนยังน้องเมียนวะ
โอเคครับรถออกแล้ว แวบหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราถึง ฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับผมเรากำลังจะทำ เรื่อง
แล้วแรงเลย
ขาเข้า
แล้วเที่ยง
ด่านประเทศลาวนะครับ
เช้านี้ละเที่ยง
ทุกคนครับเราก็ข้ามสะพานแม่น้ำโขงนะครับมาถึงด่าน ฝั่งด่านสปป.ลาวแล้วนะครับผมก็ทำการแลกเงิน ทำเรื่องออกก่อนแล้วก็ทำการแลกเงินนะครับเราแลกที่ 1,000 บาทนะครับได้439,000 กีบนะครับผมค่าเงินก็ตกอยู่ประมาณไม่เกิน450 กีบต่อ 1 บาทนะครับตอนนี้ของวันนี้นะ450 กีบต่อ 1 บาทโอเคเดี๋ยวเราจะนั่งรถเข้าไปในเมืองแล้วครับ ทุกคนครับ ดูบรรยากาศสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้รถกำลังจะเดินทางไปที่บขส.หรือขนส่งของสะหวันนะเขตนะครับผมส่วนนี้คือบรรยากาศ ของเมืองสะหวันนะเขตหรือเมือง ไกสอนพรหมวิหารนะครับ
จริงๆนะโอเคอยู่เด้แต่ว่าแค่
แขวง สะหวันนะเขต นะน่าจะถูกต้องนะเมืองไกสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับ บรรยากาศจะเหมือนบ้านเราเลยนะครับผม
กลับไปนี่ไปบ่สิพาไป ฉีดวัคซีนไปว่าสิพาไปฉีด
โอเคครับทุกคน ตุ๊กๆบ่ โอเคนะครับทุกคนเราถึง สะหวันนะเขต bus station นะครับดูนะครับทุกคน นี่คือ ขนส่งหรือ บขส.ของ สะหวันนะเขตนะครับตรงนี้นี่เองเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถต่อเข้าไปในเมืองครับทุกคน โอเค ไปเที่ยวกันครับสะหวันนะเขต